สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่องฟุตบอลสเตชันสายฟุตบอลนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆ ฟุตบอลไทยทุกท่านนะครับ แน่นอนครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับนะ ก็เมื่อวาน สิบเก้า พฤศจิกาก็เพิ่งผ่านวันเกิดผมไปนะครับ วันนี้ก็มาทำบุญนิดๆหน่อยๆนะครับนะ เมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็มาทำบุญถวายสังฆทานต่างๆนะครับนะ แล้ววันนี้ก็มาอัดคลิปกันต่อนะครับ ยังไงก็สวัสดีทุกท่านยามบ่ายวันเสาร์วันหยุดด้วยแล้วกันนะเมื่อวานใครไปลอยกระทงที่ไหนอย่างไรมาก็มาพูดคุยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับนะ แน่นอนครับหัวข้อที่จะพูดคุยวันนี้เรื่องของพรีวิวนะครับความพร้อมนะครับก่อนเกมฟุตบอลไทยลีกนะครับทุกคู่เลยแล้วกันในสัปดาห์นี้นะครับมีคู่ไหนน่าสนใจก็มาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับนะหรือ แฟนๆคนไหนติดตามคู่ไหนก็มาพูดคุยกันหน่อยก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนว่า ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ภาพ thumbnail เนี่ยคือผมไม่สามารถเอามาใส่ทุกทีมเอาภาพทุกทีมมาใส่ได้ก็เลยเอา เอาภาพของ True Bangkok นะครับแล้วก็หนองบัวพิชยะนะครับ แล้วก็มีรูปของอิฟซันเมโลนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้อัปเดตให้กับแฟนขอนแก่นยูเรื่องของอิฟซันเมโลนะครับที่ต่อสัญญาไปอีกสองปีครึ่งครับ ถึงปี สองพันยี่สิบสี่นะฮะสำหรับอิฟซันเมโลนะครับเดี๋ยวก็มาคุยกันหน่อยนะครับ นะ ก็นี่ครับมา ไปรีวิวกันคู่แรกเลยกันนะครับในวันเสาร์ก็คือวันนี้นะฮะช่วงเย็นๆนะครับห้าโมงครึ่งก็ที่ผมบอกไปครับที่เพิ่งมีข่าวต่อสัญญาไปก็คือขอนแก่นยูไนเต็ดวันนี้นะครับ จงอางพยองนะครับจะบุกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเกมนี้เล่นที่ช้างอารีนานะครับห้าโมงครึ่ง นะฮะนะ ก็ เกมนี้เนี่ยคือบุรีรัมย์เนี่ยแน่นอนว่าไม่ชนะใครมาสามเกมติดนะครับซึ่งเป็นการที่แพ้สองเสมอหนึ่งนะครับเริ่มด้วยการแพ้ บี จี หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอกับหนองบัวพิชยะ ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ แพ้ให้กับชลบุรีไปศูนย์ต่อสองในนัดที่ผ่านมานะครับนัดนี้ก็เป็นนัดที่น่าจะต้องเรียกความมั่นใจกลับมานะครับมาเจอกับ ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับที่ก็นัดที่แล้วก็ถ้าใครจำกันได้คือ มีประเด็นเลยนะครับเรื่องของเปาตีนะครับคุณธีติชัยนวลจันทร์นะครับเรื่องของประเด็นที่ จุดโทษแล้วก็มี walk out ต่างๆแต่ว่ามันผ่านไปแล้วนะครับนะก็ต้อง move on ไป นะครับ ซึ่งขอนแก่นก็แพ้แบงคอกมาศูนย์ต่อหนึ่งในบ้านนะครับแต่ผม ดูเกมที่แล้วเนี่ย คือเอาตรงๆนะสู้ได้ สู้แบงคอกได้ดีเลยสำหรับขอนแก่นยูไนเต็ด คือ อย่างที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับทีมน้องใหม่สองทีมที่มีจุดหนึ่งคล้ายๆกันคืออะไรคือหนองบัวกับขอนแก่นมีจุดหนึ่งที่คล้ายกันคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน ใจสู้ แฟนๆลองไปดูดิขอนแก่นน่ะ ไม่ก็หนองบัวคือมีการวิ่งแบบช่วยกันใจสู้นะครับ ขอนแก่นนี่ก็ไม่มีซูเปอร์สตาร์นะฮะ มีคนที่พอรู้จักหน่อยก็คืออิฟซันเมโลนะครับที่เพิ่งต่อสัญญาไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่อ่ะ นอกนั้นเนี่ยคือ เป็นตัวที่ no name ผมขออนุญาตขออภัยที่พูดแบบนี้แล้วกัน นะครับคือไม่ใช่ตัวที่ตัวหลักอะนะครับตัวที่คนนึกถึงอะนะครับซึ่ง เกมนี้ครับขอนแก่นนะครับ อยู่อันดับที่สิบสามนะครับ แต่ก็แต้มเหนือโซนตกชั้นตอนนี้ห้าแต้มนะครับเกมนี้ก็ถ้าได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มก็อ่ะสบายใจเพราะว่าเป็นหนึ่งแต้มใหญ่จากช้างอารีนา แต่บุรีรัมย์ครับอยู่อันดับที่สอง สัปดาห์นี้ได้เล่นก่อนต้องทำแต้มจี้ทูแบงคอก นะฮะแล้วถ้าอยากกลับไปเป็นจ่าฝูงนะครับ ต้องยิงอย่างน้อย ห้าลูกนะครับคือตอนนี้ลูกได้เสียเนี่ยบุรีรัมย์ตาม บี ยู อยู่สี่ลูกก็ถ้าให้เอาให้ชัวร์เนี่ยยิงห้าลูก ให้ลูกได้เสียมากกว่า แล้วก็จะได้ไปเป็นจ่าฝูงก่อนนะครับ ในขณะที่ บี ยู เกมนี้สัปดาห์นี้มีคู่ใหญ่นะครับนะ ก็อ่ะกลับมาที่คู่บุรีรัมย์ขอนแก่นนะคิดว่า บุรีรัมย์นะครับผมเอียงไปทางฝั่งเจ้าบ้านนะอันนี้พยายามเป็นกลางนะแต่น่าจะสนุกครับอีสานดาร์บี้สู้กันนะครับ คิดว่าบุรีรัมย์น่าจะชนะ ไม่เยอะผมว่า ผมคิดว่า สามหนึ่ง อ่ะไม่เยอะ นะครับคือผมว่าขอนแก่นยิงได้ นะครับนะ คู่ต่อมาครับสมุทรปราการซิตี้กับสุพรรณบุรีนะครับโอ้โหคู่นี้ก็ ถ่ายทอดสดทางททบห้า เอช ดี วัน นะครับที่มีฟรีทีวีนะครับ ก็คือสุพรรณเนี่ยโอ้โหลำบากเลยนะครับอยู่อันดับที่สิบห้าทุกท่าน สำหรับสุพรรณบุรีเนี่ย แล้วไม่ชนะใครมารู้สึก เจ็ดแปด เกมได้แล้วอะนะครับสำหรับสุพรรณบุรีเนี่ย นะฮะ นัดที่แล้วของสุพรรณบุรีก็เพิ่ง รู้สึกว่าจะไปไปเยือนมั้งแพ้โปลิศเทโร หนึ่งศูนย์ เกมนี้มาเจอสมุทรปราการผมว่าไม่ง่าย นะครับสมุทรปราการเกมที่แล้วบุกไปแพ้ บี จี หนึ่งศูนย์ นะครับ นะ ก่อนหน้านี้ในบ้านก็เสมอเมืองทอง ศูนย์ศูนย์ ซึ่ง เกมเนี้ยผมว่าผมเอ็นเอียงไปฝั่งเจ้าบ้านเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าในมองในมุมที่สุพรรณจะมีแต้มเนี่ยผมว่า คือ ผมว่าอย่างน้อยมีหนึ่งแต้มถ้าเกิดว่าสุพรรณจะมีแต้มนะแต่คิดว่าไม่น่าไม่น่าจะบุกมาชนะสมุทรปราการได้แต่ฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับทุกท่าน มันไม่แน่นอนหรอกนะแต่ถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยคิดว่าสมุทรปราการดูดีกว่านะครับ ทั้งตัวผู้เล่นทั้งวิธีการเล่นนะครับ นะ หกโมงนะครับคู่นี้ททบห้า เอช ดี วัน ถ่ายทอดสดนะครับ คือบางคู่เนี่ยจะมีถ่ายฟรีทีวีนอกนั้นถ่ายทาง เอ เอส Play ทุกคู่นะครับนะ คู่ต่อมาคู่นี้ก็น่าจะ คู่ที่น่าติดตามคือนครราชสีมามาสด้า เปิดบ้านเจอกับชลบุรี <laughs> ล่าสุดใครเห็นบ้างนะครับที่โคราชเนี่ยทำป้ายให้กับเดนิสมูริโลเนี่ยห้ามมาเล่นกีตาร์ที่นี่นะครับไปเล่นตรงโน้น นะครับเป็นคำขำกันไปนะ มาเจอชลบุรีคือเกมนี้ผมว่ามัน ผมเชื่อว่า อ่ะถ้าเกิดว่าให้มีทีมชนะนะเกมนี้ผมว่า เอียงไปทางฝั่งทีมเยือนชลบุรีแต่ผมว่าโคราชในบ้านเหนียว คือแพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ใครง่ายๆอ่ะถ้าเกิดโคราชเล่นที่เฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษามีแฟนบอลด้วย ผมว่าจะ ผมว่ามีโอกาสออกเสมอแต่ถ้าให้เลือกฝั่งชนะว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งผมเลือกชลบุรีเพราะชลบุรีตอนนี้คือกำลังผลงานดีแล้วก็มั่นใจที่ชนะบุรีรัมย์มา สองศูนย์ เนี่ยทุกท่าน ทั้งวรชิตคานยุคเดนิสมูริโลเนี่ย กำลังมั่นใจนะครับ หรือแม้กระทั่งยูบยองซูเนี่ยนะครับ คู่ต่อมาครับคู่นี้ก็น่าสนใจคือการอะไรรู้ไหมครับทุกท่านการท่าเรือครับ เจอกับ บี จี ปทุมสองโค้ชอครับโค้ชอู๊ดโค้ชโอ่งครับมาเจอกันโค้ชโอ่งเป็นการทำ บี จี กลับมาเจอกับท่าเรือเนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้แหละ บี จี ก็มีนัดตกค้างกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เจอกับ ทางด้านของ หนองบัวพิชยะแล้วก็แพ้ไป สามหนึ่ง คือวันนั้นเนี่ยเราต้องชื่นชมหนองบัวไงวิธีการของหนองบัวเนี่ยผมยอมรับว่า มันสุดจริงอะนะกับมันลงตัวด้วยทั้งนัก นักเตะไทยกับต่างชาติที่ อย่างแฮมิลตันเนี่ยใครเห็นวันนั้นบ้างเล่นแบบไม่ได้ ไม่ได้หวงบอลน่ะใช้คำนี้แล้วกันสำหรับแฮมิลตันซอเลสอ่ะนะครับ แล้วคือต่างชาติกับ กับนักเตะไทยมันลงตัวมากเป็นทีมอ่ะทีมเวิร์กจริงๆสำหรับหนองบัวนี่ขนาดไม่มีทางด้านของมาฮานลามานี่นะฮะแล้วก็ทางด้านของ ลีดอร์โคเฮนนะครับนี่ขนาดไม่มีต่างชาติสองคนนี้นะครับถ้าไม่นับโควต้าอาเซียนนี่มีต่างชาติแค่สองคนนะครับ คือ ดีมากอะสำหรับหนองบัวแล้วก็ชนะ บี จี ไปแต่ บี จี เกมเนี้ย ไม่รู้นะว่ามันจะมีการแบบแค้นฝังหุ่นหรือเปล่าอ่าแบบว่าโค้ชโอ่งมา ซึ่งโค้ชอู๊ดเนี่ยผลงานกำลังดีเลยนะครับกับการที่พอเปลี่ยนเนี่ยชนะมาสองนัดติดและชนะราชบุรี หนึ่งศูนย์ และที่น่าประทับใจโอ้โหบุกไปถล่มเชียงราย สี่ศูนย์ เลยทุกท่านโอ้โห นะครับก็เกมนี้เนี่ยคิดว่า คือตอนนี้นะครับ บี จี อยู่ที่สามนะถ้าอยากที่จะ อยากที่จะแบบว่า ขึ้นไปแบบว่าอย่างน้อยลุ้นแชมป์ต่อเนี่ยต้องชนะ และท่าเรือเนี่ยคือถ้าอยากจะยังมีโอกาสไปลุ้นแชมป์เนี่ยผมก็ยังไม่ตัดท่าเรือนะ เพราะตอนนี้ท่าเรืออยู่อันดับหกนะครับมียี่สิบเอ็ดคะแนนตามหลังแบงคอกจ่าฝูงณปัจจุบันอยู่เนี่ยแปดแต้ม แปดแต้มกับการเหลือการแข่งขันอีกประมาณสิบหกนัดเนี่ยผมว่ามันยังเป็นไปได้ ซึ่งผมว่าเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมที่มันหนึ่งทุ่มนะครับถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play สำหรับ คู่นี้ถ้าให้เลือกทีมชนะผมเลือกท่าเรือนะเพราะว่าท่าเรือเนี่ยกำลังเข้าฝักอะฟอร์มกำลังเข้าฝักโดยเฉพาะซัวเรสเนี่ยยิงมาสามนะสาม ลูกยิงแฮตทริกมาในเกมที่บุกไปเอาชนะลีโอเชียงรายอะนะครับ คิดว่าคู่นี้ มีโอกาสออกเสมอหกสิบท่าเรือชนะ สามสิบนะครับแล้วก็ บี จี ชนะผมให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เป็นคู่นี้นะ นะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นวันเสาร์ผ่านไปนะเกมวันนี้สี่คู่นะครับพรุ่งนี้อีกสี่คู่วันอาทิตย์นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าวันอาทิตย์เนี่ยผมได้มีโอกาสนะผมจองตั๋วไว้แล้วไปดูราชบุรีมิตรผลนะอ่าไปดูที่สนามนะครับที่ โรงละครแห่งความหวานนะครับที่มิตรผลสเตเดียมนะครับนะอ่า นะครับพรุ่งนี้ก็มีคู่ดาร์บี้แมตช์ เมืองเหนือไงนะครับเชียงรายเชียงใหม่นะครับ ดาร์บี้แมตช์ภาคเหนือนะครับเล่นที่สมโภชเจ็ดร้อยปีผมว่าเกมนี้เชียงรายน่าจะ น่าจะต้องกลับมาได้แล้วนะครับหรือเชียงใหม่ถ้าจะเอา หนีตกชั้นนะต้อง พยายามที่จะมีแต้มในเกมนี้ให้ได้เพราะมันเป็นแต้มใหญ่เลยนะครับทุกท่านซึ่งมีข่าวว่าเมลวินเดลูเนี่ยจบเลกแรกจะย้ายออกอีกครับไปสุโขทัยคือให้ให้กำลังใจ เชียงใหม่เลยอะนะฮะ โอ้โหคือ นะนะครับเป็นกำลังใจให้แฟนเชียงใหม่แล้วกันแต่เกมนี้เจอลีโอเชียงรายยาก นะครับ คิดว่าอาลุ้นให้ออกมุมเสมอแล้วกันแต่ถ้าให้เลือกทีมชนะผมว่ายังไงเชียงราย นะครับทุกท่าน มาอีกคู่หนึ่งเลยครับเราไปกันที่ภาคใต้กันบ้างพีทีประจวบนะครับจะเปิดบ้านสนามสามอ่าวสเตเดียมเจอกับโปลิศเทโรนะครับ ประจวบเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่นะครับก็แพ้มาห้านัดรวดแล้วเหมือนกันนะครับ โอ้โห คือเสียประตูเยอะด้วยสำหรับประจวบนะเสียประตูไปยี่สิบลูกอะนะครับ คือ ผมว่า นัดเนี้ยแต่นัดเนี้ยผมว่าจะดีขึ้นเพราะว่าการที่มีโค้ชอิสระศรีทะโลเข้ามาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับนะสำหรับโค้ชหละนะเกมนี้เจอกับโปลิศเทโรที่เอาตรงๆเลยถ้าผมถ้าเราดูขุมกำลังดูนักเตะเนี่ยพอๆกันประจวบกับเทโร ผมว่าประจวบเนี่ยโค้ชหละต้องใช้จุดตรงนี้เป็นการที่ เอาชนะโปลิศเทโรให้ได้ เทโรของโค้ชอ้นก็อาจจะที่ผ่านมาก็มีแพ้ชนะเสมอก็วนๆกันไปอ่ะนะครับแต่ก็ตอนนี้อยู่อันดับสิบคืออยู่กลางๆตารางแล้วนะครับ นะสำหรับทีมของโค้ชอ้นแต่ผมคิดว่า นัดเนี้ยผมให้ไปทางประจวบเพราะว่าบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ประจวบชนะ ชนะวันนี้ก็ยัง ยังอยู่ในโซนตกชั้นนะพูดตรงๆแต่ว่าผมเชื่อว่าโค้ชหละจะทำทีมดีขึ้นนะครับให้กำลังใจแฟนประจวบเช่นกันนะฮะ นะ ประมาณนั้นนะครับคิดว่าประจวบจะชนะครับในนัดนี้นะ หกโมงครึ่งครับราชบุรีมิตรผลเจอกับหนองบัวพิชยะคู่นี้ผมคิดว่าน่าจะสนุกแล้วมันอยู่ใกล้ๆบ้านผมไงเพชรบุรีผมก็เลยไปดูและจองตั๋วเรียบร้อยนะครับที่มิตรผลสเตเดียม นะครับ ผมคิดว่า คู่นี้ มีโอกาสที่จะ หนองบัวจะบุกมาเก็บชนะนะเพราะว่าอะไรทีมเวิร์กหนองบัวดูดีกว่าราชบุรีแต่ผมว่าราชราชบุรีในบ้านเขาก็ไม่กลัวใครอ่ะนะครับ ซึ่งหนองบัวเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปถึงอันดับเจ็ดแล้วนะครับทีมของโค้ชวังเนี่ยโอ้โหถือว่าฟอร์มดีมากกับการชนะ บี จี มามาเจอกับราชบุรีอันดับสิบเอ็ดราชบุรีก็ต้องการแต้มเพื่อเพื่อที่จะแบบห่างจากโซนตกชั้นไปอีกนะครับผมคิดว่าเกมนี้จะมันนะครับ แต่ว่า ถ้าให้ผมเลือกทีมชนะผมว่าคิดว่ามีโอกาสที่หนองบัวเนี่ยจะบุกไปชนะนะ นะครับ ทุ่มหนึ่งครับอ่ะคู่ปิดท้ายด้วยคู่บิ๊กแมตช์คู่สุดท้ายของวันอาทิตย์นะครับ ทรูแบงคอกนะครับจะเจอกับเมืองทองนะครับ โอ้โหมันมากแน่นะครับสำหรับคู่นี้นะ แต่ผมยังเชื่อว่า ทรูแบงคอกผมยังเชื่อเชื่อมือพี่แบนน่าจะมีโอกาสที่จะทำให้ แบงคอกเนี่ยเป็นจ่าฝูงต่อในสัปดาห์นี้นะคิดว่าไม่น่าพลาดอ่ะแต่เมืองทองเนี่ย ผมว่ายัง สู้ได้สนุกแหละแต่คิดว่าสุดท้ายแล้ว น่าจะเป็นแบงคอกที่ชนะด้วยบอลของโค้ชแบนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแฟนๆ ทรู ทรูแบงคอกนะ นี่ก็จบไปแล้วกับ ทุกคู่นะครับในไทยลีกสัปดาห์ที่สิบสี่นี้นะครับนะก็ไลฟ์ อัดคลิปมาประมาณสักสิบสี่นาทีและอ่าก็ขอบคุณทุกท่านมากแล้วกันนะก็รอดูกันครับโค้ชใหม่โค้ชใหม่อย่างโค้ชอิสระว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสุพรรณบุรียังไม่เปลี่ยนโค้ชนะฮะอเดบาโยยังอยู่นะครับก็ นัดรองสุดท้ายของเลกแรกและเดี๋ยวตลาดจะเปิดและเดี๋ยวดูกันว่าแต่ละทีมมีการเปลี่ยนแปลงเสริมนักเตะยังไงนะครับอ่านี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe นะครับเย็นนี้พรุ่งนี้ดูบอลให้สนุกครับทั้งบอลไทยหรือบอลต่างประเทศครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับสู้ๆครับทุกท่าน หกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่งราชบุรีกับหนองบัวผมไปดูคู่นั้นที่สนามนะอาจจะไปก่อนถ้าใครเจอก็ทักทายกันได้หรือถ้าเกิดว่าผมเจอใครก็เดี๋ยวไว้จะทักทายนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ